ใส่ชาลงไปในข้าวเลยจ้า มาแล้ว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  อืม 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 โอ้ยเนื้อนุ่มมาก อืมหนูกินถูกไหมอะ
薬味とお漬物を1個か2個混ぜて2杯目。
2杯目
3回目にお出汁を土鍋に入れて食べる。
3 回目は
パミ
เห็นแล้วมันแหละ
パミ
โอ้โหไม่กล้ากินแล้ว น่าอายมากก็ไม่คิดพี่ช้อนมันใหญ่มากแล้วเราจะแบบ
พี่เห็นแล้วแหละพี่เห็นแล้ว
โอ้ยอยาวไปออกอากาศนะขอร้อง ตายแล้วตายแล้ว いただきます。 เฮ้ยเหมือนข้าวต้มอ่ะ แต่แบบหอมเนื้อมาก อืม อร่อย แบบนี้อร่อยมากเลย สุดยอด โอ้ เฮ้ยแต่ต้องไปอีกที่แล้วนี่
วันเดอร์คิวชู การเต้นแบบคางูระ คือการเต้นเพื่อพระเจ้า เนื่องจากโออิตะเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่ามีพระเจ้าสิงสถิตอยู่มากที่สุดจังหวัดหนึ่ง จึงมีพิธีการเต้นเพื่อบูชาพระเจ้าหนึ่งครั้งต่อเดือน ซึ่งท่าเต้นยังถูกคิดค้นโดยชาวบ้านของเมืองยูฟุอินเองอีกด้วย รถไฟยูฟุอินโนโมริ รถไฟที่เดินทางระหว่างสถานีฮาคาตะฟุกุโอกะ ไปสู่เบปปุโออิตะ ด้วยหน้าตาที่ไม่เหมือนรถไฟทั่วไป และบริการภายในรถไฟสุดหรู เนื่องจากรอบรถที่มีจำกัดไม่กี่ครั้งต่อวัน ทำให้รถไฟเที่ยวนี้กลายเป็นเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งของนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะขึ้นมานั่งรถไฟคันนี้ให้ได้ จนถึงขั้นต้องมีการจองที่นั่งล่วงหน้ากันเลยทีเดียว ทะเลสาบคินริน เป็นทะเลสาบเล็กๆ ที่มีน้ำไหลออกมาจากน้ำพุร้อน มีจุดเด่นคือน้ำที่ใสมากๆ จนเห็นเงาสะท้อนจากด้านบนได้จนเกือบจะชัดเจน และกลายเป็นแหล่งยอดฮิตในการถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง ร้านมิลชร้านขนมมีชื่อของยูฟุอิน ที่มีชื่อเสียงในด้านของชีสเค้กทั้งแบบร้อนและเย็น ซึ่งเมนูนี้ยังสามารถเอาชนะรางวัลใหญ่ในวงการทำขนมอย่าง Monde Selection และ World Precious Oswan 2 ปีติด ร้านยูฟุมาบูชิชิน ร้านอาหารที่ขึ้นชื่อที่สุดร้านหนึ่งในยูฟุอิน กับเมนูยอดนิยมอย่างบุงโกกิวมาบูชิ กับเนื้อที่ใช้เวลาย่างหลายชั่วโมง และขั้นตอนการทำอย่างพิถีพิถัน โดยเนื้อในหม้อมีเยอะจนไม่สามารถเห็นข้าวข้างล่าง พร้อมวิธีกิน 3 แบบได้แก่ แบบที่ 1 กินตามที่เสิร์ฟมา แบบที่ 2 กินผสมกับเครื่องปรุงที่ให้มา แบบที่ 3 ใส่ซุปที่ให้มาลงในหม้อ กลายเป็นโอชาสุเกะ หรือข้าวแช่ของญี่ปุ่น เนื่องจากปริมาณที่มากของทั้งข้าวและเนื้อ จึงแนะนำให้กินทั้ง 3 รูปแบบเรียงจาก 1 ไป 3 เพื่อความอร่อยที่หลากหลายนั่นเอง
กว้างเห็นสถานีเลย กว้างเห็นสถานีด้วย น้องพิมพ์มาเต้นคู่กับตัวใหญ่ได้เลย
ขึ้นมาข้างหน้าเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เต้นคู่กับตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขึ้นมา
เออเข้ามาเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเค ได้แล้ว เอาเลยเอาเลย
เออเราใส่